ใครอยากได้พิมพ์จอจานเลขหนึ่งนะคะใครอยากได้พิมพ์จอจานเลขหนึ่ง จอจานเลขหนึ่งแผ่นทองนะคะลูกค้าได้เข้ากลุ่มตลอดชีพวิธีการขอพรลูกค้าได้ไปแล้วนะคะ วางเอาไว้วางตั้งเอาไว้ใส่กระเป๋าตังไว้หรือว่าลูกค้าตั้งเอาไว้แล้วขอเลยค่ะอธิษฐานแบบนี้ค่ะวางเอาไว้แล้วขออธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะข้าพเจ้านางสาวพิดาธนโชติจินดาเกิดวันที่เท่านี้เท่านี้ขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมจำนวน100 ล้านบาทใน1ปีบอกแบบนี้เลยระบุแบบนี้เลยค่ะขอเท่าไหร่ขอ100,000 200,000 300,000 400,000 500,000ขอในระยะเวลากี่เดือนกี่ปีระบุแบบนี้นะคะ ได้แล้วลูกจะนำไปคืนให้นะคะได้แล้วลูกจะไปคืนให้กับเจ้าแม่กวนอิมใครบินไม่ได้ฝากหนูหนูแก้ให้หนูเขียนชื่อนามสกุลหนูเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทำพิธีกับสินแสที่วัดให้แก้ให้จอจานเลขหนึ่งนะคะจอจานเลขหนึ่งราคา188 บาทเป็นราคาเฉพาะคนจองเท่านั้นใครจะจองพิมพ์จอจานเลขหนึ่งใครจะจองพิมพ์จอจานเลข188 บาท1เลยลูกค้าได้แผ่นทอง2ลูกค้าได้ธูป3ลูกค้าได้เข้ากลุ่มตลอดชีพ1ลูกค้าได้แผ่นทอง2ลูกค้าได้ธูป3ลูกค้าได้เข้ากลุ่มตลอดชีพพิมพ์จอจานเลขหนึ่งนะคะใครที่ระบบไม่ดูดทักแชทค่ะใครที่ระบบไม่ดูดทักแชทนะวันนี้ขอให้ปังลาวกันทุกคน วันนี้ขอให้ปังลาวกันทุกคนใครอยากได้ขอพรก่อนได้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคือหนูจะบอกว่า คนอยู่ในกลุ่มมากรีดกันแล้ว คนอยู่ในกลุ่มอะคือกรีดกันแล้วนะ วันนี้หนูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ซื้อเลขฝันเอาไว้เลยอะเพราะว่าอาจจะมาวันนี้แล้วมาจริง แล้วมาฮานอยปกติล่าง19ตรงๆลาววันนี้อาจจะมีเบิ้ลนะแม่ ลาววันนี้อาจจะมีเบิ้ลนะเพราะว่าวันจันทร์ไม่ออก วันจันทร์ไม่ออก ลาววันนี้อาจจะมีเบิ้ล บอกก่อนเลยว่าลาววันนี้อาจจะมีเบิ้ล ถ้าได้ต้องแก้ยังไงฝากหนูแก้ค่ะฝากหนูแก้อย่างที่หนูเปิดรูปให้ดูเมื่อกี้เลยแม่เห็นไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูใหม่ คือสมมุติว่าแม่สมหวังใช่ไหมมันจะมีชุดแก้บน ชุดแก้บนที่ฮ่องกงนะคะ เนี่ยเวลาไปอันนี้คือเจ้าแม่กวนอิมวัดฮองฮัมหนูจะบูชาเงินแบบเนี้ยแล้วก็เผาคืนให้กับท่าน บูชาเงินแบบนี้แล้วเผาคืนให้กับท่าน ถามว่าปังไม่ปังคนไปแก้บนกับหนูอะ เดี๋ยวให้ดู จำนวนคนที่ไปแก้บนกับหนูอะ ที่หนูพาไปแก้บนพาไปไหว้แต่ละรอบอะ แม่ดูดิ188 บาทค่ะ จอจานเลข1 188 บาทค่ะฟังหนูให้ดีนะรอบนี้เราจะไปมูที่ฮ่องกงหนูจะไปขอแนวทางรัฐบาลไทยที่ฮ่องกง หนูจะไปขอแนวทางรัฐบาลไทยที่ฮ่องกงใครอยากได้พิมพ์จอจานเลข1 188 บาทฟังให้ดีนะ188 บาทลูกค้าได้แผ่นทอง1แผ่นได้ธูปได้เข้ากลุ่ม VIP ตลอดชีพแผ่นทองเป็นแผ่นทองของวัดฮองฮัมที่ประเทศฮ่องกงหนูบินฮ่องกงวันพรุ่งนี้หนูบินฮ่องกงวันพรุ่งนี้นะคะใครอยากได้พิมพ์จอจานเลข1ได้เลยได้เข้ากลุ่ม VIP ตลอดชีพใครที่ระบบไม่ดูดรีบทักแชทใครที่ระบบไม่ดูดรีบทักแชทนะคะเพราะว่า เราจะปัวจะปังกันในงวดนี้รัฐบาลไทยงวดที่แล้วแตก54ตรงๆเลขบัญชีอยู่ที่หน้าปกเพจค่ะเลขบัญชีอยู่หน้าปกเพจเลยแม่จ๋าเลขบัญชีเป็นบัญชีบริษัทพิรดาบารมีปู่519นะคะ จอจานเลข1ได้มาแล้วใส่กระเป๋าตังไว้ย้ำว่าใส่กระเป๋าตังย้ำว่าใส่กระเป๋าตังหรือใส่ตู้เซฟที่เก็บเงิน ย้ำว่าใส่กระเป๋าตังใส่ตู้เซฟที่เก็บเงิน ยิ่งใส่กระเป๋าตังยิ่งดี ขอบคุณนะคะเลขในกลุ่มเลขอะไรคะบอกหน่อยเรื่องอะไรต้องมาบอกวิ เลขในกลุ่มคือเลขในกลุ่มค่ะไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็คือไม่ต้องเอา มีฉาชีพคอมเมนต์หน้าไลฟ์นะระวังนะไม่มีใครบล็อกด้วยกูบล็อกแล้ว